จ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
พ่อหลังจากตัวเลขแนวทางฮะไอ้ลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกไปที่ ห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสอง เลขสามตัวออกหนึ่งหนึ่งสองเลขสองตัวล่างออกแปด หนึ่ง แล้วก็ห้าศูนย์ ออกทั้งสปปลาวทั้งร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์ เมืองอุบลนะคะ ส่วนสี่ตัวแปดหนึ่งหนึ่งสองนะคะ ผู้ใดติดตามตัวเลขแนวทางของพ่อพรม ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอานี่มึงผลงานนี่ ผลงานเป็นที่ประจักษ์เขาตัวเน้นพร้อมเนาะพ่อเนาะ
คือตัวเนี้ยผมละ ครับ
เป็นไดบาทนี่ เขาตัวเน้นพร้อมแปดหนึ่ง เอาไปต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะไปต่อนะคะ ไปต่อตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบห้า เมษายนหกแปดวันศุกร์ ลาวพัฒนาพ่อพรม ออกปุ๊บให้ปั๊บ บ่ได้ไปวุ่นวายกับไผ ออกบ่ออกว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลาวพัฒนาเว้าแฮงก็บ่ได้ย่องหลายก็บ่ได้ ขี้คุยก็บ่ได้โอ้ แน่นอนอีหลี เฮ็ดไป ตามกระเยิมคือพ่อว่านั่นล่ะวิ่งรูดตัวใดพ่อวันศุกร์เฮา
เข้ากับสามแล้ว
เก้ากับสามเนาะ เอาจับคู่
สามห้าสามแปด
สามห้าสามแปด
ห้าแปดเก้าแปด
ห้าแปด เก้าแปด
สามหกสามสอง
สามหก สามสอง
สามสี่สองเก้า
สามสี่สองเก้า
สามเจ็ดห้าเก้า
สามเจ็ด ห้าเก้า
สามเก้าเจ็ดเก้า
สามเก้าเจ็ดเก้า เลขวิน
เก้าสามหกเจ็ดสี่
เก้าสาม หกเจ็ดสี่ ระวัง เก้ากับสาม เอา บ่ต้องพิถีพิถันมากมาย คือลาวพัฒนาอยากมานั่งกะมาบ่อยากมานั่งกะลอยหนีไปดื้อๆเน้นตัวใดพ่อ
สามห้าสามแปดเก้าแปด
สามห้า สามแปด เก้าแปด
สามหกสามสองสามสี่
สามหกสามสองสามสี่ เอาท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทาง เขาพ่มให้มาสิบสองชุด เน้นหกชุดสิบสองชุดมีสามห้าสามแปดห้าแปดเก้าแปด สามหกสามสองสามสี่สองเก้า สามเจ็ดห้าเก้าสามเก้าเจ็ดเก้านะคะ ตัวที่เน้นให้คือกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงคือสามห้า สามแปดเก้าแปดสามหก สามสองสามสี่มีแค่นี้ อันนี้คือตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อพมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อสำหรับตัวเลขแนวทางของ เจนางบ่ทันได้เฮ็ด แต่ว่ามื้อนี้ตัวเลขแนวทางของอั่นอาจารย์สารคาม เข้าตรงๆคือแปดหนึ่งแต่ว่าของเรามีประมาณ เจ็ดแปดชุดอยู่ แต่ว่าเรา รู้สึกสิเป็นลูกศิษย์เราส่งเข้ามา เข้าแปดหนึ่ง ก็เลยถามเราว่าสิลง YouTube บ่ เพิ่นเลยว่ายามใดส่งมาให้เจนางแล้วมันบ่ออก ก็เลยว่าเอาแล้วแต่แล้วแต่ความพอใจของ ของเซียน แต่คิดว่า ตัวเลขแนวทาง คันส่งมาให้เจนางแล้วบ่ออก ก็บ่ต้องส่งอิหยังประมาณนี้บ่ใจคือพ่อพรมเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ออกบ่ออกส่งเสย ฮอดยามออกมันก็ออกพ่อพรมว่า ยามบ่ออกเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ออก เอาอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ พ่อพรมเดี๋ยวมึงก่อนของ ของเจนางเป็นตัวใดน้อเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดจักบาทก่อน เฮ็ดสูตรเอาลงจักบาทก่อน เฮ็ดสูตรลงจักบาทก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง มันออกหยังก็ละแปดหนึ่งหนึ่งสองโอ้ยเลขจะมันออกคือกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ห้าหนึ่งหนึ่งหก สองสี่สี่เก้ามาแปดหนึ่งหนึ่งสองโอ้ย แน่นอนเลยว่ะ เที่ยวต่อไปสิเป็นหยังเนาะเที่ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปสิมันหยังเนาะเดี๋ยวต้องจุดธูปอีกแปดบวก
หนึ่งหนึ่งหกเนาะวันนี้ก็มันหนึ่งหนึ่งสอง
แม่นเอ่อห้าหนึ่งหนึ่งหกมาเป็นสองสี่สี่เก้าบาทมาเป็นแปดหนึ่งหนึ่งสองโอ้ยแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดสี่ห้าห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เอาท่านผู้ชมค่ะยี่สิบห้าเมษายนหกแปดวันศุกร์เจ๊นางก็ปล่อยต่องวดคือกันคันมันบ่ออกแล้วก็อยากอายเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมค่ะมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเด้อค่ะเด้อมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาแปดวิ่งลูดที่หกสิบแปดวิ่งลูดที่หนึ่งกับห้าเอาหนึ่งกับห้าหนึ่งกับห้าห้าสี่ เจ็ดสี่ สี่ศูนย์ เจ็ดห้า ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง กัน เดี๋ยวหาตัวกันกันนะท่านผู้ชมค่ะ กันกันกัน กันตัวใดดี อ่าตัวกัน มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของเจนางหนึ่งกับห้า ตัวจับคู่มีห้าสี่เจ็ดสี่สี่ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่ง ตัวกันคือเจ็ดสอง เอาประมาณนี้ เดี๋ยวออกก็รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่นนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานโชค มีโชคร่ำรวยถูกหวยลาวพัฒนาวันศุกร์ ยกช่องไปนำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เอ่อสายด่วนเขาอยู่มื้อนี้สายด่วนแปดหนึ่งให้แปดหนึ่งกับศูนย์ห้าเข้าแปดหนึ่ง สายด่วนมื้อวันศุกร์เดี๋ยวแอดจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาลงใน เอ่อ YouTube บ่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่า เอ่อมัน กระทันหัน ไลฟ์สดก็บ่ได้ เพราะว่ามันจ่อแล้วมีทางเดียวคือลงในกลุ่มนะคะเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากเห็นตัวเลขแนวทางก็ มาเข้ากลุ่มเอาเนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มเอาค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห่างเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เอาตัวเลขแนวทาง
ครับ
ของพ่อพรมของเจนางก็คอยทุกท่านทุกคนนำไปพิจารณาต่องวดก็แล้วกัน เอ่อหลุดก็อย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางเฮ็ดตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขอให้ทุกท่านโชคดีขอบพระคุณมากค่ะพ่อค้าสวัสดีค่ะ
ครับ